เอาปาด โอ้บักโดติดบักโดครับ เนี่ยตัก เขาไปได้ยังไง โอ้มันตรงลึก
สอนเราแล้ว
โอ้สอนเอาเลย
ไอ้ลาก
โดครับบักโด รุ่น2 โลบน โลกกว่า
3-4 โล2 โล 3 โลนี่นะ
ติดบักโดครับ โอ้ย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  เออ
ลอยขึ้น
เออลอยขึ้นเลยตักเลยมัน
อันนี้ลงสองลงมองเลย
จานดาวเทียมจัง ผลงานจานดาวเทียม ตัวงามครับขาวใส ตัวสีสวย โอ้โดดโดดโอ้เขาไหลตัวเนี่ย ปลาน้อยไหม เอ้ยอยู่สะดุ้งบุเอ้ยอยู่อันนี้บุ เบา <laughs> ตัวน้อยหลายโพด แม่เราบ่ปวดเลยอาญาอยู่ ติดอาญาบ่ปวดออกเลย โอ้ หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ เอา อันนึงขึ้นอันนึงลงครับ หลายตัวเลยครับ ปลาขาวใสพี่น้อง10 กว่าตัว ว่างี้แม่เรายกไปที่นี่ครับ เรา ยกจานดาวเทียม มาแต่ก่อนก็เรายกประจำครับเบิ่งพี่น้องปลา อัน น้อยโดด ขนาดว่าน้ำมาท่านนี่บกครับมันโดดขึ้นบางน้ำไหลพี่น้อง ดอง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  โอ้นอาญา นี่แต่ปลาน้อย ปลาน้อย ใจเอาได้ครับ <laughs> ใจเอาขนาดได้เล่า โอ้ยมีแต่ป่าหน่อยพี่น้องปลาซิว ปลาซิวอาลาเลยปลาหักกล้วยกับพ้องกัน <laughs> อากลากเลย <laughs> ปลาซอยโดดเมื่อกี้ ปลาหักกล้วยน้อยอากลากเลย ขึ้นมาเลยไม่เอามาปลด อากลากเอ้ยมีแต่ปลาซิ่วปลาหักกล้วย อาญาเลยพี่น้อง พุ่นน่ะเอ้ยติดขักติดเนี่ยพุ่น เอ้ย หักกล้วยพี่น้องปลากล้วยน้อยอาญาเลย พุ่นแล้ว มาติดขักติดเนี่ยเถอะ
เอาไม่แจ้งให้ดิ เอาก็พูดแล้วแกเดินแกตัว
ฮะ เอ้ยติดขักใช่ไหมตัวน้อยนะ
อันนี้ปลาแค่กล้วย
พุ่นน่ะ เฮียไปพ้องกันพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยพี่น้อง
เนี่ยทีละเก็บ เอาอยู่
โอ้ยเจ็บก็บ่ได้จับก็บ่ถือก
มันตายซะก่อน
<laughs> จับบ่ถือก พุ่นน่ะเฮียตั้งพ่อมันเฮียหลายเนาะมีแต่ซากปลา พุ่นน่ะ
แม่บอกว่ามามัดไม่ตะ
สั่นเอาจังซี่เลยเอ้ยติดคักติดเนี่ยพี่น้อง
มันก็บ่ออกได้นี่เฮาต้องได้ปลด
ปลาหักกล้วย ติดคักติดเนี่ย
เฮาต้องปลดเอาอันนี้
โอ้ติดหลายครับปลาน้อย จานดาวเทียม ปลาน้อยครับ ปลาน้อยอากลากแล้วพูดน่ะ คนถึกตัวน้อย ผมประทันเหลียวพี่น้องอะละอะเนี่ย โอ้น้ำเบิ้น น้ำพัดไปเลย น้ำมันพัด โอ้ พ่อเปลี่ยนเลยได้ครับเสียก <laughs> น้ำมันแห้งไง โอ้ตะวงเหล็กกันนักแล้ว ครับบ่น้ำกับบ่จม ต้องยอมให้ไทบ้านหาปลาเนาะ ครับ อ๋อ มองปากเขื่อนเพิ่นเอาเงินให้บ่ครับ บ่ให้เห็นบ่
ให้หมด
อ๋อเพิ่นให้เงิน
หลายอยู่หลายอยู่
ครับ บ่ซั่นบ่ยอมให้สร้างเขื่อน
ต้องให้ชาวบ้านไปหากินเขาสั่งเขาเจ้าบ่ให้
ปลาหมูอัน กล้วยเนาะ
ปลากล้วย
ปลาละกล้วยน้อย
ปลาหมูน้อย
ยกสะดุ้งเพิ่นได้บ่ครับสะดุ้ง
ได้สะดุ้งเขาเจ้าก็ได้หลายอยู่
แต่ว่าบ่ค่อยเห็นเอาลงแม่เพิ่นยกตอนกลางคืนติ
เพิ่นเอายามมื้อแลง
ถึงยามมื้อแลง
แม่น สะดุ้งมันเขาเจ้าเอาปลายามมื้อแลงเขาเจ้าไปส่งแต่เด็กๆ
ครับ
ท่าน
ถึงหลายตัวบ่ครับเมื่อกี้ ปลามง โอ้ปลาน้อยเต้นนุ่งดังดัง สี่หาตัว เอาที่หลายตัวอยู่ครับเมื่อกี้ มันก็ออก มันขาด โอ้ยออกป้องขาดด้วยนี่แสดงว่าออกพื้นนี่ เงียบไหมเงียบไหม <laughs> ก็มันนะครับตัวนี้ปลาจอก จานดาวเทียมเนี่ยปลาจอกครับ
ยิงถือโบ้ยมาไก่เนี่ย พลาดได้ไก่เลยเหรอเจ้า ฮะ ไม่ธรรมดา
ปลาจอกจานดาวเทียม มันครับมัน โอ้แตกครบๆแล้วพัน โอ้ แตกครบๆแตกครบๆจานดาวเทียม ปลาขาวสวยตัวงาม มาติดคักแท้ <laughs> บัก จานดาวเทียมอุ้ยปลาน้อยพี่น้อง ปวดแล้ว
แม่ง
ติดคักติดเนี่ย
ปลาซิวหางแดง
คุณน่ะ
ไงวะ
เอาทิมกับพ้องกัน มันหลายหลายเอ้ยมีแต่สากปลา
ไม่ได้ถิ่มเลยนี่เก็บเอาหมดเลยนี่
เก็บเอาหมด
โอ้นึกว่าเอาทิม
หัวครับเอาใส่หนี
เอ้แต่ทั้งนั้นเนี่ย เกลือนอยู่
แล้วเพื่อนเขาจะเอา
ใช่แหละครับอันมันถึงมองมันถึงตรงกลางปุ่ม
แมน
คุณน่ะเอ้ยคุณน่ะเป็นปุ่มเลยพี่น้องคุณ
ปลาซิว
ปลาซิว
ปลาซิวหางแดง
อันนี้รอบใดครับนี่
รอบที่เข้าเลย
บ่ทันได้เอาแล้วอยู่
บัว
<laughs>
คือเอาลงมาหัน
โอ้
นี่อีกเคยอีกเลย
<laughs> ติดดีโพด
ปลาก้อน
ผลงานของไม้ตักปลาครับ ปักมือไว้แท้ๆเด้ปลานี่ ได้ขายจักโลครับเมื่อกี้
ขาย4 โล
4 โลแล้วโอ้มีเงินหลายร้อยแล้วตอนนี้ เป็นปุ่มพี่น้อง ลูกประโดก็ได้ ปลาน้อยเป็นปุ่มเลย
เอาไปก้อนนี่
<laughs> เออเอาไปหักกล้วยก่อน หักหลัก ติดคักติดเนี่ย
ปีละเทีย
ครับ
ปีละ2-3
<laughs>
มื้อ หายเลยแบบ น้ำบ่เยอะก็
ครับ
บ่มี
คันมันลงกว่านี้ก็บ่ถือบ่ครับถือบ่
บ่ กลางดังบ่ กลางดังกับกลางบ่เนี่ย
กลางด่าง ครับ
สำนั่นแหละ
นักปลานักปลา
วัดเขาได้ ปลาตัว
โอ้หักลากเลยพี่น้อง หักลากเลยครับเอาขึ้นมานี่ครับเอาขึ้นมานี่ หักลากเลยนี่ จานดาวเทียม
ปลาหักเลย
จานดาวเทียม ปลาข้าวสร้อย ปลาข้าวสร้อย10 กว่าตัว ปลานี้ก็ถือคัก <laughs> พอถือซ้ำเนียนวะ
โอ้โหไม่ถุงมือ
<laughs>